สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป วัดราษฎร์เรืองสุข วัดหลวงปู่ฮก เราจะพาไปเยี่ยมชม รอบๆของวัดครับว่ามีอะไรบ้าง มีองค์พระพุทธรูปครับไว้สักการะบูชา ต่อจากนั้นก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ก็ไว้ขอโชคขอลาภครับ แล้วต่อจากนั้นจะเป็น ทำบุญตามวันเกิดต่างๆครับ
เราก็มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันทางด้านนี้กันนะครับนะ
แล้วก็ ไหว้แม่ตะเคียนทองครับ
ร่วมกันสร้างบุญงานตามบุญ
เสร็จแล้วก็จะเข้ากราบนมัสการหลวงปู่ฮกเพื่อเจิมหน้าผากครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ วันนี้คนมาค่อนข้างเยอะ เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะครับ
ถวายสังฆทานนะครับพระสังฆทานของทางวัดก็อยู่ทางด้านนี้นะครับพระ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเจิมหน้าผากเพื่อเป็นสิริมงคล ทุกคนที่มาที่นี่ครับ จะต้องได้รับการเจิมหน้าผากครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับ ให้ดูยาวๆไปเลยครับ ดูบารมีของ
เสร็จแล้วมารับเหรียญของหลวงปู่นะครับรับเหรียญได้เลยครับอนุโมทนา
หลวงปู่ฮกท่าน
รับเหรียญของหลวงปู่ได้เลย
บริเวณนี้เขาจะเป็นกุฏิที่ท่านอยู่อาศัยอยู่ สุดท้ายก็จะเป็นรูปปั้นรูปเหมือนของท่านครับ กำลังก่อสร้างอยู่ณขณะนี้ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ